เสรีกันจนเพลินนะครับ พรุ่งนี้เปลี่ยนอีกแล้วครับกฎเกณฑ์
พรุ่งนี้แล้วเหรอคะ
มาอีกแล้วครับ เพราะว่ากัญชาล่าสุดถูกประกาศเป็นสมุนไพรควบคุมแล้ว
อ้าว
หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขลงนาม แล้วก็มีผล
ประเทศกูมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย จะเอายังไงกันบ้านลูกพี่ สรุปกฎหมายมันจะถูกเพศ คนรายย่อยเขาก็ถูกบีบ ลูกพี่จะเอายังไงก็เอาเชิญเอาตังไปกินกันให้เมาในเมื่อประชาธิปไตยท่านเขาไม่เอา แล้วอย่างนี้คนไทยเขาจะอยู่ยังไงคุณทำลายความเชื่อใจถามหน่อยสิคุณทำเพื่อใคร ทำไปเพื่ออะไร ไม่รู้จะดีขึ้นเมื่อไร แล้วปากบอกทำเพื่อไทยแต่ตอนนี้ไม่เหลือใคร ที่จะเชื่อใจ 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 ไอ้เหี้ยผมก็งงอะไรวะเดี๋ยวเรื่องกัมพูชาเดี๋ยวก็มากัญชาเดี๋ยวก็ไปพอร์ตเดี๋ยวอะไรไม่รู้ผมก็งงคุณเอาสักเรื่องได้ป่ะคุณจะทำอะไรอ่ะ ฮะ รัฐบาลแบบนี้พวกผมไม่ต้องการ ดูก็รู้อีกไม่นานแม่งก็ต้องพัง แล้วก็ศักดิ์ศรีที่พวกมึงถือกัน ถ้าทำไม่ได้มึงก็ไม่ต้องฝืนทำ ปล่อยให้คนที่เขามีความสามารถมาทำแทนแล้วก็วางมันบ้างให้คนอื่นมานำแทนแต่ไม่ว่ายุคสมัยไหน แม่งก็โกงกินมึงจะรวยกันขนาดไหนสุดท้ายก็จมดินมันจะมีกันอีกไหมผู้นำที่คนจริงแต่ไม่ว่ายังไงแม่งก็แพ้อำนาจตังคนมันล็อกกันอยู่แล้วเสือกให้พวกกูไปโหวตกันสุดท้ายยังไม่ถามอะไรขอถามเรื่องกัญชาสรุปมันจะเป็นยังไงธุรกิจที่ทำมาบางคนนะเขาก็ตั้งใจเปิดกันเป็นพันบาร์แล้วจู่ๆก็ผิดทันตาได้แค่จับตามองนี่มันกัญชาไม่ใช่อาชญากรสัตว์เฮ้ยควยช่างแม่งกูก็ดูดเหมือนเดิมเลยเฮียจะผิดหรือจะถูกอะ ทำไมอ่ะ ก็ดูดแล้วมัน happy อ่ะดูดแล้วมันดีอ่ะกูไม่อยากกินเหล้ากินเหล้าแล้วก็ทะเลาะกันไปชนกันควยไม่เอาหรอก